ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหา แต่ที่จริงความสุขนั้นสามารถทำให้เกิดขึ้นได้โดยเริ่มต้นจากจิตใจของเราเอง เมื่อใดที่เรารู้สึกมีศรัทธา มีเมตตาต่อผู้อื่น เพียงเท่านี้ ความสุขก็สามารถเกิดขึ้นในใจได้แล้ว กฎของธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นสภาพธรรมดาของมัน แต่ทุกข์นั้นก็ยังไม่ใช่ทุกข์ในใจของเรา เราจะเป็นทุกข์หรือไม่ ก็อยู่ที่ว่าปฏิบัติต่อมันถูกหรือผิด เพียงแต่ให้รู้เอาไว้เสมอว่า ธรรมชาติมันก็เป็นของมันอย่างนี้ ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูก ความทุกข์ของธรรมชาติ ก็จะกลายมาเป็นความทุกข์ของเรา แต่ถ้าเราปฏิบัติได้ถูกต้อง ทุกข์ที่อยู่ในธรรมชาติ มันก็จะอยู่ในธรรมชาติของมันอย่างนั้น เราจะไม่พลอยเป็นทุกข์ไปด้วย พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยตรัสสอนให้เราเป็นทุกข์ มีแต่ทรงสอนให้เราเป็นสุข พระองค์ตรัสว่าทุกข์นั้นมีไว้สำหรับกำหนดรู้ คือรู้ให้เท่าทันทุกข์เท่านั้นเอง โดยพระองค์ทรงสรุปวิธีปฏิบัติต่อทุกข์และสุขเอาไว้ดังนี้ หนึ่ง ไม่ให้เอาทุกข์มาทับถมตน หมายความว่า เราอยู่ในโลก ก็มีชีวิตอยู่ตามสังขารไป ให้มีทุกข์ของมันไป แต่เราต้องไม่เพิ่ม ไม่เอาทุกข์มาทับถมตัวเรา เรามักปฏิบัติไม่ถูกต้อง จึงทำให้ดำเนินชีวิตไม่ถูกต้อง สิ่งต่างๆก็อยู่ของมันตามปกติตามธรรมชาติ แต่เราต่างหากที่ปฏิบัติต่อมันไม่ถูก วางใจเอาไว้ไม่ถูกที่ มองไม่ถูกจุด จึงทำให้เกิดทุกข์ขึ้นได้ แม้แต่ความผันผวนต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เวลาที่มันเกิดขึ้น ถ้าปฏิบัติกับมันไม่ถูก เราก็จะเพิ่มทุกข์ให้มากขึ้น แต่ถ้าปฏิบัติได้ถูกต้อง ก็สามารถแปลงให้เป็นสุขได้ หรือที่มันสุขอยู่แล้ว เราก็จะทำให้มันสุขมากยิ่งขึ้นได้ เช่น คำสรรเสริญเยินยอเป็นสิ่งที่เราชอบใจ พอได้ยินเข้าก็มีความสุข แต่พอเมื่อใดได้ยินคำนินทาก็เกิดเป็นทุกข์ได้ในทันที ทุกข์นี้ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะเรารับเขาเอาเข้ามาเอง คือเอาเข้ามาบีบหัวใจของเราเอง แต่ถ้าหากเราวางใจได้ถูกต้อง เราก็จะรู้ว่านี่มันคือธรรมดาของโลก ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเราต้องเจอเราก็ได้เห็นแล้ว เราเจอจริงๆแล้ว เราได้รู้จักมัน และเราก็จะเรียนรู้เอาไว้เพื่อเป็นประสบการณ์ เราจะได้วางใจต่อมันได้ถูกต้อง ถ้าเรารับเราก็กระทบ แต่ถ้าเราไม่รับเราก็ไม่กระทบ ให้มันเป็นเพียงการเรียนรู้ ให้เราได้ฝึกตนและมองทุกอย่างในแง่มุมใหม่ สิ่งที่ไม่ดีไม่ชอบใจให้ลองมองเป็นบททดสอบ ทดสอบใจ ทดสอบสติปัญญา ว่ามันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้ พัฒนาตัวเอง คิดแบบนี้ก็จะกลายเป็นดีไปหมด เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถ้ามองทุกสิ่งให้เป็นแล้ว ก็จะเกิดประโยชน์แก่เราหมด ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สอง ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม คำว่าสุขที่ชอบธรรมนี้ คือสุขที่เราควรได้และควรมีตามเหตุปัจจัย เช่น ถ้าเป็นความสุขทางด้านวัตถุก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่ควรเผื่อแผ่ความสุขให้ขยายวงกว้างออกไป ถ้าสุขของเราเกิดขึ้นโดยไม่ได้เกิดบนความทุกข์ของผู้อื่นที่เรียกว่าไม่ดีหรือไม่ชอบธรรม เราก็ไม่จำเป็นต้องสละมัน ฉะนั้นจึงต้องทำความสุขให้เป็นความสุขที่ชอบธรรม และไม่ทำให้ผู้อื่นต้องเป็นทุกข์ หากมองออกไปในสังคม มนุษย์ทั้งหลายล้วนหาความสุขจากการได้ และการแย่งชิงเบียดเบียนกัน มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนแผ่ไปทั่ว ทุกคนจึงต่างแย่งกันสุข เลยต้องทุกข์กันทั่วหน้า แต่ถ้าเรารู้จักเผื่อแผ่ความสุขให้ผู้อื่นบ้าง มีความปรารถนาอยากเห็นผู้อื่นเป็นสุข โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ยกตัวอย่างเช่น พ่อกับแม่ที่อยากเห็นลูกมีความสุข ถึงขั้นเสียสละให้ลูกได้ทุกอย่าง เห็นลูกมีความสุข พ่อแม่ก็สุขด้วย เพราะฉะนั้น การให้การเสียสละนี้ก็สามารถเป็นความสุขได้เหมือนกัน ปกติคนเราจะต้องได้จะต้องเอาจึงจะเป็นสุข แต่ถ้าหากมีความรักและความเมตตาเกิดขึ้นแล้ว การให้ก็กลับกลายเป็นความสุขขึ้นมาได้ ถ้าพัฒนาจิตใจอย่างนี้ โดยขยายความรักความเมตตาออกไป แบบนี้ก็เป็นความสุขที่ประกอบด้วยธรรม ถ้าความสุขนี้เกิดขึ้นก็จะทำให้โลกนี้มีสันติสุข สืบเนื่องมาจากทุกคนล้วนรักและเมตตาและไม่เบียดเบียนกัน สาม แม้สุขที่ชอบธรรมก็ไม่ลุ่มหลงมัวเมา หากแม้ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ถึงจะเป็นความสุขที่ชอบธรรม สุขก็จะกลายเป็นเสื่อมได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเป็นสุขโดยชอบธรรม เราก็มีสิทธิ์ไม่ต้องไปสละหรือละทิ้งใดๆ แต่ท่านไม่ให้เราหยุดแค่ตรงนี้ เพราะถ้าหากเราเกิดไปเพลิดเพลินมัวเมา ความสุขก็จะกลับกลายเป็นปัจจัยของความทุกข์ได้ ฉะนั้นเราต้องรู้ทันมันด้วย เพราะความสุขก็เป็นโลกธรรมอย่างหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอนิจจัง คนที่คิดว่าตนนั้นสุขแล้ว สำเร็จแล้ว ดีแล้ว พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสเตือนเอาไว้ว่าอาจเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความประมาทได้ ถ้าหากเราปล่อยปละละเลย มัวแต่ลุ่มหลงในสุขจนเกิดความประมาท ก็จะกลายเป็นความเสื่อมต่อไป ฉะนั้นจึงต้องเสวยความสุขด้วยปัญญา เพื่อป้องกันไม่ให้ความสุขนั้นเกิดเป็นภัย คือการเสวยสุขโดยไม่ประมาทนั่นเอง สี่ เพียรปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสุขที่ปราณีตยิ่งขึ้น เรื่องความดีเองก็เหมือนกัน บางทีเราทำความดีแล้วคนอื่นมองไม่เห็นหรือไม่ชื่นชม จนทำให้เราใจหม่นหมองไปด้วย แบบนี้แสดงว่าเรายังเป็นคนที่มีความสุขเพราะอาศัยความดี ซึ่งจะทำให้จิตใจและตัวเราไม่เป็นอิสระ ฉะนั้นจึงต้องก้าวสู่การมีปัญญา มีปัญญาเพื่อให้รู้เท่าทัน ให้เราวางใจได้และรู้สึกเบาสบายที่สุด เมื่อพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้ว เราก็จะแยกได้ระหว่างการปฏิบัติต่อสิ่งภายนอกกับการเป็นอยู่ของชีวิตเรา กล่าวคือ สิ่งภายนอกทั้งหลายก็ยกให้เป็นภาระของปัญญา ที่เราจะต้องศึกษาและกระทำไปให้ทันกับเหตุปัจจัยของธรรมชาติ ส่วนจิตใจภายในของเราก็ยังคงอยู่อย่างเป็นอิสระด้วยความสุข ความสุขจากความเป็นอิสระนี้ คือความสุขที่เราไม่ต้องไปพึ่งพิงอาศัยสิ่งอื่นอีกต่อไป มันเป็นความสุขที่เต็มอยู่ในใจของเรา เป็นความสุขที่มีอยู่ตลอดเวลาและเป็นปัจจุบัน ความสุขที่เราใฝ่ฝันกันอยู่นี้ มักจะเป็นความสุขที่อยู่ในอนาคตและอิงอาศัยสิ่งอื่น แต่พอได้มีปัญญารู้เท่าทันแล้ว ก็จะเกิดความสุขที่อยู่ในตัวตลอดทุกเวลา กลายเป็นว่าความสุขเป็นชีวิตจิตใจของเราเอง พอถึงตอนนี้ก็ไม่ต้องไขว่คว้าหาความสุขจากที่ไหนอีก แต่ถ้ามีอะไรที่จะมาทำให้ความสุขเพิ่มขึ้น ก็ถือเป็นส่วนแถม เรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะเอาความสุขนั้นหรือไม่ แต่ถ้าหากส่วนแถมนั้นไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเราสุขอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว พอถึงตอนนี้ท่านอาจเรียกว่าไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตัวเองอีกแล้ว เราเต็มแล้ว พลังงานชีวิตที่เหลืออยู่ก็ยกให้เป็นประโยชน์แก่โลกไป นี่แหละจึงจะเป็นความสุขที่สมบูรณ์ ความสุขอย่างนี้เกิดขึ้นได้โดยอาศัยกุศลธรรม เช่นการมีเมตตาและศรัทธาเป็นต้น ทำให้ใจสบายได้ตลอดทุกเวลา รวมถึงปัญญาก็เป็นตัวสำคัญ ปัญญานั้นรักษาใจไม่ให้เป็นไปตามกระแสของกฎธรรมชาติ ทำให้เรามีจิตใจที่เป็นอิสระได้ เมื่อเรามีทั้งกุศลธรรมและปัญญา จะทำให้เกิดความเป็นมงคลที่แท้จริง ผู้เจริญเมตตาดีแล้ว หลับและตื่นย่อมเป็นสุข ความสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบใจนั้นไม่มี